สวัสดีชาวโลก <laughs> สวัสดีชาวโลกครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงญาติมิตร ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายาย เพื่อนไทยลาวเขมรพม่าเวียดนามฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลี ฟิลิปปินส์ สวิตเซอร์แลนด์ออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์เอาเยอะใครดูอยู่ครับสวัสดีหมดครับ วันนี้มาเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 6 ตุลาคมนะครับจนถึงวันที่ 12 ตุลาคมนะครับมาชมกันครับว่าเป็นยังไง เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชมครับ ไพ่ใบที่ 1ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับขึ้น7ถ้วยเอ้ย7ไม้7เหรียญอุ้ย Pentacle Seven of Pentacle 7เหรียญนะครับเป็นด้านบวกนะครับมันขึ้นมาสถานการณ์ด้านบวกแล้ว แต่ต้องท่านดีดใส่นะครับกระตือรือร้นเข้าหา วิ่งเข้าชน นี่คิงไม้เท้าคือการเติบโตในหน้าที่การงานหรือ สิ่งที่ท่านทำอยู่แม่งต่อยอดได้ สองดาบคือความกังวลใจนิดๆหน่อยๆมีกันได้ สี่ถ้วยคือความโลเลไม่แน่นอนไม่แน่ใจ อย่าแผนเยอะครับ สามไม้เท้าคือการพูดการเจรจาเกี่ยวกับการเดินทางด้วยนี่สองใบที่เกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ยังได้สองถ้วยอีกสองไม้เท้าอีก นี่แต่ละใบงามหน้าทั้งนั้นนะครับ แซ่บๆครับ แสบซวงแสบซวง นะครับดูโดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ เพราะว่าอะไรแต่ไพ่เดทนี่มันอยู่ในตำแหน่งที่9ตำแหน่งที่9มันคือตำแหน่งของความรู้สึกในใจของเราลึกๆเราคิดอะไรนึกถึงอะไรอยู่นะครับ เดทอ่ะ คุณคงจะเจอปัญหาอะไรที่มันน่าจะสะสมอะไรมานานจนแบบอยากจบอยากกระทืบแม่ง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นี่เป็นไพ่ใหญ่เดทนะ The Hermit ก็ไพ่ใหญ่นะครับ Hermit มันบ่งบอกถึงคุณต้องใช้สติ คุณต้องควรต้องอยู่ตัวเองแล้วก็อะไรอะ ต้องอยู่ตัวเองต้องปรึกษาตัวเองต้องคุยกับตัวเองทบทวนสิ่งที่ทำมาแล้วกำลังจะทำต่อไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ6ดาบนี่มันบอกวิธีชัดเจนว่า ให้หลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเจอบางทีปัญหาไม่ใช่ของเราแต่มันจำท่าจะเอาเราก็ไปเกี่ยวเราก็ต้องหลีกปัญหานี่คือตัวนี้นะครับ2ดาบนี่ก็เช่นกัน2ดาบมันปิดหูปิดตานั่งกดอก คุณจำไว้เลยว่าคน ที่นั่งกดอกหรือไขว่ห้างแล้วจ้องคุณมองคุณแล้วพูดมองคุณแล้วมันฟังอย่างกดอกนั่นคือมันกำลังไม่เชื่อกำลังหาเหตุ หาผลหาอะไรที่มาหักล้างสิ่งที่คุณพูด แต่อันนี้มันโดนปิดตาด้วยนะครับในความหมายมันแปลว่าปิดหูปิดตาตัวเองไม่รับฟังอะไร ที่ไม่อยากฟังต่อให้เป็นข่าวดีแค่ไหนก็จะไม่ฟังจะฟังสิ่งที่ชอบเท่านั้นไอ้สองดาบสองดาบแปลว่าขัดแย้งกับตัวเองนะครับตีกันสองบุคลิกอ่ะอย่างนั้นนะครับง่ายๆ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่อง การงานนะครับก็มีไพ่การงานคือแจ็คถือไม้เท้าคิงถือไม้เท้า3ไม้เท้า2ไม้เท้านะครับขึ้นมาทั้ง4ใบการงานมันโดดเด่นมากนะครับโดดเด่น2ไม้เท้า3ไม้เท้าคิงไม้เท้านี่มันคือ งานระดับบิ๊กๆใหญ่ๆซึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับไพ่เดทก็ได้นะครับงานใหญ่ๆงานที่มัน เหมือนคุณได้กำหนด ชะตาคนได้เหมือนคุณชี้คนไปทางซ้ายไปทางขวาได้นั่นแหละครับเขาเรียกว่า อาชีพที่เกี่ยวกับความเป็นความตายคน ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นหมอจริงๆก็คือหมอตำรวจทหารในความ ในพุ่งในแพทย์เนี้ย อัยการศาลยังถึงใช่นะครับ คนขายโลงศพก็ใช่ครับสัปเหร่อก็ใช่นะครับไพ่เนี่ยคนขายวัตถุ ระเบิด เครื่องกระสุนน้ำมันเถื่อนน้ำมันดิบ อะไรอ่ะ อุปกรณ์ที่มันเสี่ยงต่อการสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายที่มันต้องควบคุมอ่ะ dangerous อ่ะคืออันตรายอ่ะครับสิ่งของที่เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนทั้งหลายคือไพ่เดทใช่นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ การงานที่บอกว่ามันกำลังรุ่งไปดีแต่ว่าไพ่อ่ะมันบอกว่ามันอยู่นั่งเฉยไม่ได้ไอ้คิงนี่คืออยากลุกนะไม่ได้อยากนั่งแช่ตูดอย่างนี้นะไม่ใช่นะ เนี่ยหมายกล้อแล้วเนี่ยพร้อมพุ่งเนี่ยสามไม้เท้าคือหันหน้าออกสองไม้เท้านี่ก็ต้องการแค่ เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือคู่ใจหรือว่าเลขานุการหรือว่าผู้ช่วยคอยไปช่วยประคับประคองหน่อยสามไม้เท้านี่คือตัวประสานงานทำให้เกิด เหมือนจะปิดงานให้มันปิดง่ายๆปิดการขายได้ปิดง่ายๆขึ้นพวกนี้ทำพวกนักพูดนักเจรจานักต่อรองอะไรได้ทั้งหมดนะครับแจ็คนี่เป็น ก็ใช่ทหารตำรวจก็ใช่ข้าราชการก็ใช่คิงก็เหมือนกันคิงก็ราชการได้หมดทุกประเภทนะครับคนที่เป็นราชการมันบอกว่าเจ้านาย กำลังเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่คุณคิดที่คุณทำนะ อย่าได้โลเลอย่าได้แผนเยอะอยากทำอะไรก็ทำนะครับไม่ต้องไปฟังคำพูดคำนินทาไม่ต้องไปฟังเสียงหมาเหมือร้องอย่างเตะมันให้เอ๋งเอ๋งไปเลยกระเด็นไปเลย คุณแค่ต้องหาเพื่อนคู่ใจหรือคนที่รู้ใจ ไม่ว่าจะเรื่อง ลงทุนไม่ว่าจะเรื่องของการขายไม่ว่าเรื่องของ ที่มันเกี่ยวข้องกับการงานที่คุณจะต้องทำ สองไม้เท้าที่งาน import งานนำเข้าและงานส่งออกไอ้นี่เกี่ยวกับสื่อสารเทคโนโลยีทุกรูปแบบสื่อสารมวลชนระบุหนังสือพิมพ์หนังสือโทรทัศน์พัดลมไม่เกี่ยวพัดลมไม่มี <laughs> เกี่ยวกับสื่อสารมวลชนทุกรูปแบบรวมถึงอินเทอร์เน็ต อะไรทั้งหลายแหละออนไลน์เนี่ยตอนนี้ใช่หมดนะครับงานออนไลน์คุณก็ดีนะครับ7เหรียญเนี่ยการเงินมัน7เหรียญนี่ถือว่าไม่ลำบากอ่ะเอาคนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นหลักอ่ะการใช้ชีวิตเป็นหลักเนี่ย ถ้าเป็น7เหรียญเนี่ยเงินเดือนระดับ 15,000 ขึ้นไปจนถึง 45,000 จนถึง 50,000 ฉะนั้นเรื่องการเงินถือว่าเอาตัวรอดได้นะครับมีตั้ง7เหรียญนะครับ อยู่ที่ว่าท่านจะเพิ่มรายได้ตัวเองเปล่าเนี่ย อาชีพการงานมีรอบตัวทำได้หมดนะครับต่อมาเรื่องของความรักว่าเศร้าเลย <laughs> มีแค่4ถ้วย ตรงนั้นความรักไม่โดดเด่นนะครับความรักยังเป็น ไอ้คนที่มีแล้วก็ เลือกไม่ได้ ไอ้คนที่ยังไม่มี ก็ไม่รู้ไม่เจอถูกใจสักทีประมาณนั้นหรือคนที่ มันเริ่มปลงความรักมันเริ่มจืดชืดแล้วมันเริ่มเข้าข่ายนี่ เส้นแดงใกล้ๆจะตกขีดแดงแล้วอันตรายครับหันหน้าเข้ามาคุยกันก่อนนะครับอย่าฟังคำคนอื่นเขาพูดฝากต่อกันมาอย่าไปเชื่อมัน เรื่องความรักเป็นเรื่องของเราสองคนนะครับ คุณกับผมฉันกับเธอกูกับมึงเอ็งกับข้าไม่เกี่ยวคนที่สามแม่งเป็นแค่ส่วนประกอบเพราะฉะนั้นความรัก มันนุ่งนิ่งทรงๆนะครับแต่ระวังข่าวสาร ที่มันก่อให้เกิดความแตกแยกระวังนะครับผมถึงบอกว่ามันควรมีที่ปรึกษามีคนที่เข้าใจคุณ นี่ก็ไพ่พระเป็นครูบาอาจารย์เป็นพ่อเป็นแม่เป็นใครก็ได้ครับที่พร้อมรับฟังเนี่ยเฮอร์มิสคือคนที่ เด่นรองจากไพ่พระนะครับก็คือเรื่องของ เป็นคนที่สมถะเรียบง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากไม่ต้องค้นหาอะไรมากมายเลยเขาเป็นอะไรที่ เข้าถึงง่ายแล้วเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือด้วยนะครับอยู่หรือไม่ก็คุณก็เก็บตัวสักระยะหนึ่งในเรื่องความรัก ลองนึกทบทวนอยู่ที่เราอยู่นี่เขาเรียกความรักหรือเรียกว่าความทุกข์หรือเขาเรียกอะไรกันแน่นะครับ ก็ อย่าต้องถึงขั้นที่ต้องแตกหักนะครับ พูดคุยกันดีๆก่อนนะครับ มันแค่รู้สึกโลเล มันมีตัวเลือกเพิ่มอ่ะ ก็บอกแล้วไง เราว่า เป็นคนทั่วไปมันก็คงมีผัวเดียวเมียเดียวอ่ะมันเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้วเราจะเอาทุกคนที่เราชอบมาเป็นสามีเราหรือว่าเป็นเมียเราทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้นายต้องเข้าใจนะเว้ยนายต้องปลงเฮ้ยนายต้องรับความจริงนะเว้ยเอาคบเป็นเพื่อนๆไปก่อนถ้ายังไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งลงเอยนะครับสัญญาณอันตรายมันมีเนี่ย อ่ะต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับสายตาไมเกรนความดันนี่ อุบัติเหตุเสียเลือดผ่าตัด มะเร็งโอ้ใช่หมดอะ ไปทำบุญบริจาคโลงศพไปทำบุญด้วยการบริจาคเลือดซะด่วนๆเร็วๆนี่ ไปทำบุญ ให้กับ มูลนิธิคนเกี่ยวกับโรคตาหรือคนที่เป็นโรคตาบอดจริงๆอ่ะก็เป็นขอทงขอทานพเนจรวนิพงวนิพกอะไรเนี่ย คุณช่วยเหลือเขาด้วยซื้อข้าวซื้อน้ำเย็นอะไรเขากินบ้างอะไรแบบนี้ เกี่ยวกับสายตาก็ต้องทำบุญให้แสงสว่างนะครับแสงสว่างก็มีหลายอย่างครับ หลอดนั่นหลอดนี่เยอะแยะหมดหลอดตะเกียบหลอดช้อนหลอดส้อมอะไรก็ทำไป นะครับ โดยภาพรวมนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันอยู่ในการควบคุมของท่าน เหนือการควบคุมของท่านนี่คือเรื่องของชะตา ซึ่งท่านรู้แล้วว่าจะเกิดขึ้นไม่เรื่องอุบัติเหตุก็เรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องงานก็มีส่วนเพราะไพ่งานมันขึ้นเยอะเรื่องเงินก็มีผล นะครับ อะไรที่เป็นปัญหาหนักใหญ่ที่สุดสำหรับเรารีบกระโดดถีบมันไปก่อนให้ไกลๆให้ไวๆนะครับ แล้ว พักเก็บตัวอยู่ใกล้ๆน้ำไปรับ อะไรอะโต้ลมกับสิ่งที่มันสดชื่นเบิกบานสบายใจซะบ้างอยากไปที่ที่ไหนก็ไปใกล้ๆน้ำจะเป็น แม่น้ำลำคลองลำธารคลองเคิง ทะเลอะไรก็ไปนะครับอยู่ใกล้ๆน้ำไว้แล้วมันจะได้แบบ ผ่อนคลายกลับมาปัญหามันจะหายไปเองนี่คือ6ดาบนะครับมันเป็นอย่างนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่6ตุลาคมนะครับ จนถึงวันที่12ตุลาคมนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผิดถูกอะไรก็อภัยให้กันด้วยนะครับ ดูตามความรู้สึกจากการอ่านจากประสบการณ์จากสถิติจากความรู้สึกได้อาจจะไม่ตรงใจกับใครบางใครบางคนหรืออาจจะตรงกับใครบางคนมันเป็นเรื่องปกติครับไม่มีทางแม่นกับใครคนใดคนหนึ่งหรือทุกคนได้หรอกครับเพราะนี่มันคือการดูภาพรวมๆให้ท่านรู้ว่าท่านจะเผชิญกับอะไรนะครับ ขอบพระคุณนะขอให้ทุกท่านพบความสุขรอดพ้น จากภัยพิบัติรอดพ้นจากสิ่ง อะไรทั้งหลายแหละที่มันจะมาทำให้ชีวิตเราห่วยให้ชีวิตเราพังเนี่ยขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากการเดินทางจากอุบัติเหตุจากคนปองร้ายทั้งหลาย นะครับ ขอให้ท่านมีสติปัญญามีร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบารมีนำทางให้ท่านไปเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจมันเป็นอยู่แล้วครับกำลังใจผมได้มาเยอะมากครับแต่ต้องการกำลังทรัพย์ครับ ซับตะไคร้ครับ <laughs> ซับ ไอ้ซับแบบเงินก็ต้องการครับแต่คงไม่รบกวน ตอนนี้นะ <laughs> ตอนหน้าอาจจะมี ซึ่งมันทำแค่นี้แล้วมาขอตังค์ก็เกินไปมันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่านี้หน่อยถูกไหมครับอย่างน้อยก็ต้องเพิ่มลูกชิ้นนะพิเศษ <laughs> ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ